สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ กับ วี ไอ พี เช้าบ่ายนะ ประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เด้อ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด เราเขียนไว้แค่มันมีเด้อ เพื่อนๆก็รูดเอานะ หรือจะจับคู่เอาก็ได้นะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าแปดแปดห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะ จีนเช้ากับจีนบ่าย เจ็ดกับแปดมาเหมือนกันนะคะ สามแปดเจ็ด แปดเจ็ดห้า เจ็ดห้าศูนย์ หกแปดศูนย์ นะ หรือจะห้าแปดศูนย์ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับเอาก็ได้ หันเอาเนาะ ต่อไปจีนบ่าย หกกับเก้า เจ็ดกับแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะ หกเก้าแปด เจ็ดหกเก้า เก้าแปดสอง หกเก้าสอง หรือจะหกเก้าสามก็ได้นะ เจ็ดแปดสามเด้อ มันชอบมา เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสาม มันชอบมาแบบนี้นะ หรือจะเจ็ดแปดหกก็ได้เนาะ จับหันเอาสี่ตัวนี้แหละ ไม่เจ็ดแปดสามก็เจ็ดแปดหนึ่งเด้อ ต่อไป วี ไอ พี เช้าตัวเด่น เก้ากับหก สามกับแปดนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า นะ หกเก้าสาม หกแปดสาม เก้าหกแปด แล้วก็หกแปดศูนย์ จับคู่ก็เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด หกสาม หกเก้า หกแปด นะคะ แปดสาม แปดเก้า แปดหก เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ต่อไป วี ไอ พี บ่าย หนึ่งกับห้า สี่กับแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าแปด หนึ่งแปดสี่ สี่ห้าแปด หนึ่งสี่ห้า แล้วก็แปดหนึ่งห้า นะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สี่ห้าห้าสี่ เนาะ นี่จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ แปดมาหมด ทั้งสี่แนวทาง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดศูนย์ เก้าแปดหก เก้าแปดสาม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ จีนนี่ระวังมันไปเข้านิเคอิเด้อ มันชอบไป เข้านิเคอิตลอดเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ จับสี่ตัวกับสี่ตัวนี้เด้อ หันเอานี่ จีนอย่าลืมมันชอบไปนิเคอิเด้อ จีนเช้าจีนบ่ายเนี่ย ไปเข้าสามตัวตรงๆบ่อยมาก โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ